สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับฟุตบอลก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมครับผมคัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาสามทุ่มกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮม ทีมดาบคู่เชฟยูไนเต็ดเนี่ยมีแค่หนึ่งคะแนนนะครับจากการเสมอหนึ่งแล้วแพ้ไปถึงเจ็ดครับเกมล่าสุดบุกแพ้เชลซีมาหนึ่งต่อสี่นะครับคืนวันนี้จอห์นเฟล็กกับลีสมุสเซตเจ็บลงไม่ได้นะครับที่เหลือโอลิเวอร์นอร์วูดจอห์นลุนสแลมข้างหน้าเป็นเดวิดแม็กโกรดิกกับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับฝั่งของเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์มีสิบเอ็ดคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะฟูลแลมหนึ่งต่อศูนย์นะครับต้องลุ้นในรายของมิเกลอันโตนิโอครับน่าจะยืนสิบเอ็ดคนแรกเหมือนเกมกับฟูลแลมนะครับตรงกลางดีแคลนไลท์แนวรุกมีปาโบฟอร์นาวจารอดโบเว่นข้างหน้าเป็นเซบาสเตียนอัลแลนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับอย่างที่ทราบกันทีมดาบคู่ฤดูกาลนี้ผลงานแย่มากนะครับมีโอกาสสุ่มเสี่ยงตกชั้นด้วยซ้ำไปครับทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วผลงานดีนะครับในขณะที่เวสต์แฮมเนี่ยจะว่าไปก็มีขาขึ้นและขาลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าแฮนดิแคปคืนวันนี้บุกมาเหนือกว่าเล็กๆนะครับผมยังชอบไปที่ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมมองว่าการที่โปรแกรมฟีฟ่าเดย์มาคั่นน่าจะทำให้พวกเขาไปปลุกใจกันมาพอสมควรครับศักยภาพโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับวัดใจดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนนี้มีคะแนนครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาพรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งเลยก็แล้วกันครับลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจออาร์เซนอลลีดส์มีสิบคะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมาหนึ่งต่อสี่ครับปัญหาคือโรดิโกโมเรโนเนี่ยติดโควิดนะครับลงไม่ได้ครับเมสโรเบียซ่าก็น่าจะส่งตัวหลักเหมือนเดิมนะครับเฮลเดอร์คอสตาเอสการอลิโซสกี้นะครับแนวรุกก็มีแจ็คแฮร์ริสันแพทริกแบมฟอร์ดฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมีสิบสองแต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าเละเทะศูนย์ต่อสามนะครับมิเกลอาร์เตต้าปวดหัวเหมือนกันครับเพราะว่าเซียดโคลาซินักโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่เนี่ยติดโควิดนะครับลงไม่ได้และได้ของโทมัสปาเตก็ต้องเช็คฟิตด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยดานี่เซบายอสกรานิตชาก้าสามแนวรุกโอบาเมยองลากาซัตวิลเลียนพร้อมลงเล่นนะครับ เจอกันมาหนล่าสุดคือเมื่อต้นปีที่แล้วครับในฟุตบอล เอฟ เอ ครับปรากฏว่าอาร์เซนอลชนะไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลบุกมาเหนือกว่านะครับผมยังชอบไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับผมมองว่าฟอร์มช่วงหลังอาร์เซนอลนี่ไม่ไหวเลยนะครับเกมนี้ลีดส์เล่นในบ้านอย่างน้อยพวกเขาจะมีโอกาสยันเสมอได้นะครับผมมองว่าลีดส์มีโอกาสมีแต้มครับวัดใจมาเซโลเบียซ่านะครับ ปิดท้ายที่เวลาสามทุ่มครับไปที่เกาโชซิดาอิตาลีครับโรม่าเปิดบ้านเจอกับปาม่าโรม่ามีสิบสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเจนัวมา สามหนึ่ง ครับปัญหาของโรม่าคือผู้เล่นติดโควิดหลายรายมากๆนะครับทั้งเฟเดริโกฟาซิโอ ลอเรนโซเปเยกินีรวมถึงเอดินเชโก้ด้วยนะครับตัวหลักที่เหลือเนี่ยก็น่าจะยืนพื้นจากเกมชนะเจนัวครับจอร์แดนแวร์ตูคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีเฮนริกมาคิตายานที่เพิ่งยิงแฮตทริกมีเปโดรนะครับหน้าเป้าเป็นบอค่ามายอเราฝั่งของปาม่ามีหกคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟิโอเรนติน่ามาศูนย์ต่อศูนย์นะครับอันเดรียสคอร์เนลิอุสกองหน้าชาวเดนมาร์กยังเจ็บตัวหลักเหมือนเดิมครับยูไรคุกกาจัสมินเคอร์ติชนะครับข้างหน้าเป็นชาวินโยกับโรเบโตอิงเกลเซ่ครับ คู่นี้เจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับก่อนเกมโรม่าถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าโรม่าแม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นติดโควิดหลายรายนะครับแต่ถ้าไปดูฟอร์มช่วงหลังดีมากๆนะครับชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดสถิติก็ข่มปาม่าอยู่แล้วด้วยครับเชียร์ไปที่โรม่าครับคืนนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับสรุปสามทีมนะครับชอบไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลีดส์ยูไนเต็ดและโรม่านะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท ลิช ขีด ลิช ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ